สวัสดีครับผมยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมชื่ออดิศักดิ์นะครับชื่อเล่นชื่อตู่นะครับอยู่ในกลุ่ม PGT ไทยทีมยุโรปนะครับผม ครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ผมจะได้มาแนะนำเพื่อนๆนะครับให้รู้จักโฉมหน้าตาใหม่นะครับของ AgeLOC นะครับผมคือ AgeLOC Me ครับผมเพื่อนๆรู้สึกแบบผมหรือเปล่าครับว่าเราวันนี้นะครับเราเปลี่ยนสินค้านะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับบางท่านนี่นะครับมีสินค้านะเต็มบ้านเลยนะครับผมนะครับ เคยว่าสินค้าไหนนะครับที่ว่าดีในใช้ในต่างประเทศนะกลับไปใช้ที่เมืองไทยกลับไม่ดีนะครับผม พร้อมที่จะเปลี่ยนสินค้านะครับผมอะไรก็ได้นะครับที่มันจะเข้ากับตัวเรามากที่สุดแล้วครับอะไรที่ดีกับเรามากที่สุดจริงไหมครับครับวันนี้ผมขอแนะนำให้รู้จัก Evolution ใหม่นะครับผมพร้อมกันหรือยังจะพบกับเรื่องใน Skin Care ครับผมก่อนนี้นะผมขอพูดถึงกับบริษัทกันก่อนนะครับนิดนึงนะครับผมบริษัท Nu Skin นะครับมีการพัฒนาตัวเองนะมามากถึง30 ปีด้วยกันในเรื่อง Anti Aging นะครับผมแล้วก็ มียอดขายนะครับตอนนี้นะครับถึง 3,000 ล้านนะครับต่อปีนะครับ 3,000 ล้าน US ต่อปีนะครับผมแล้วก็ลงตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วมีการยอมรับ ในสื่อนะครับเยอะแยะมากมายนะครับผมเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือและมั่นคงนะครับผมแล้วก็ได้รับสินค้าของเขามีได้รับสินค้าความเชื่อถือนะครับ Stevie Ward นะครับเยอะแยะเลยนะครับผมอันต่อไปนะครับผมจะต้องพูดถึงนะครับเขามีศูนย์วิจัยของเขาเองนะครับถึง3ที่ด้วยกันนะครับผมแล้วคนที่ทำงานให้เขานักวิจัยนะครับมากถึง100ท่านนะครับผมนี่มีแต่คนนึงเก่งนะครับผมมาทำงานร่วมกันนะครับผมจะทำให้เขาเนี่ยมีสินค้าที่โดดเด่นและสินค้าที่น่าเชื่อถือจริงไหมครับแล้วนอกจากนั้นนะครับยังทำงานร่วมกับนักทั่วโลกนะครับนักวิจัยทั่วโลกเลยนะครับแบบนี้นะครับผม อันที่ผมต้องพูดถึงนะครับก็คือบริษัท LifeGen Technology นะครับผมเพราะว่าเป็นศูนย์วิจัยนะครับที่มีความรู้นะครับเรื่องยีนมนุษย์ของเรานะครับมากที่สุดนะครับในโลกเลยนะครับมากถึง30 ปีด้วยกันนะครับผมนะครับ เขาสามารถที่จะ reset ยีนมนุษย์ของเราได้นะครับเป็นหน่วยเล็กที่สุดในร่างกายนะครับผมมีผลงานออกมาแล้วนะครับให้โด่งดังทั่วโลกนะครับคือเขาสามารถ reset ยีนกลุ่มลิงนะครับทำให้ลิงนะครับไม่แก่ได้นะครับผมและในวันนี้นะครับ LifeGen Technology นะครับก็ร่วมมือทำงานกับ Nu Skin Enterprise นะครับผม ครับผม ageLOC Me นะครับเป็นตัวเครื่องนะครับที่ห่อหุ้มนะครับครีมของเรานั่นเองครับผมคือจากที่สมุนไพร200 กว่าสมุนไพรนะครับผมจะผสมผสานนะครับผมเป็นครีมออกมานะครับเฉพาะที่เหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุดนะครับผมนะครับเครื่องนี้นะครับก็คือว่าใช้ง่ายนะครับเท่นะครับแล้วก็สะอาดแล้วก็ตรงความต้องการของลูกค้านะครับผมครับสะอาดนะครับผมคือตัวนี้นะครับบางครั้งไม่ต้องไปจับครีมเห็นไหมมันจะมีแบคทีเรียตัวนี้ก็คือแค่หยอดมือเข้าไปเป็นเนื้อครีมออกมาให้คุณเลยนะครับผมแล้วใช้ง่ายครับผมเครื่องนี้ครับจะมี day cream night cream และมีเซรั่มถึง3อันนะครับทำไมถึงมีเซรั่มถึง3อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับผมเคยเห็นโฆษณาไหมครับบางตัวที่จะช่วยเกี่ยวเรื่องริ้วรอย 50% ช่วยความชุ่มชื้น 20% แบบนี้นะครับทำไมมันถึงน้อยจังเลยนะครับแบบนี้นั่นแหละครับผมเขาบอกว่าสมุนไพรบางตัวไม่สามารถมาอยู่ด้วยกันนานๆได้นะครับทำให้มันฆ่ากันเองทำให้ได้ลดปริมาณความต้องการนะครับผมที่ดูแลนั่นก็เลยแยกเป็น3อันเพื่อตอนเวลาที่เราใช้เนี่ยมันลงมาปุ๊บเราจะได้ประสิทธิภาพที่ดีสุดนั่นเองนะครับผมครับครีมตัวนี้นะครับ ก็จะใช้ที่การทำเป็นครีมนี้จะออกแบบนะครับก็คือมาโดยการที่ดูจากอายุของเราเชื้อชาติของเรานะครับผมแล้วก็ดูอากาศนะครับผมบางท่านอาจจะอยู่ที่อากาศหนาวบางที่ร้อนนะครับซึ่งคนที่เราไปถามเขาครับผมเขาอาจจะแนะนำไม่ถูกนะครับจริงไหมครับเขาไม่รู้ว่าเราอยู่แบบไหนนะครับตรงนี้เราสามารถที่เรารู้ของเราเองได้นะครับผมแล้วปัญหาของผิวที่เราเป็นอยู่แล้วและความต้องการดูแลของผิวนะครับตรงนี้เราสามารถใส่ข้อมูลตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับผมใช้แอปพลิเคชันนะครับผมเรามีบอกมีริ้วรอยตรงใต้ตามีตรงนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมก็จะเป็นเนื้อครีมออกมาให้กับคุณนะครับ มาพูดถึงตรงนี้นะครับเรามีสินค้า ageLOC นะครับมีตัวนี้มาหลายๆตัวนะครับมีการที่น่าตื่นเต้นนะครับวันนี้นะครับเป็นตัวส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในการดูแลผิวนะครับผม มีเครื่องนะครับเป็นตัว ageLOC นะครับผมตัวแรกนะครับผมที่ใช้ภายใน7วันเปลี่ยนแปลงความผิวนะครับผิวของเรานะครับผมเครื่องสปาหน้านะครับผมจุดเด่นครับผมเป็นตัวดีท็อกผิวหน้าช่วยบำรุงผิวหน้านะครับผมใช้ปุ๊บนะครับหน้าใสหน้าเด้งนะครับแบบนี้ นะเครื่อง body spa ลด สลายไขมันนะครับผม อันต่อไปนะครับ ageLOC นะครับR Square นะครับผมนวัตกรรม ageLOC เป็นการดีท็อกนะครับจากเส้นผมจนถึงเท้าเราได้นะครับผม reset ยีนเซลล์นะครับผม นะครับเป็นตัว ageLOC นะครับ Two Face Essencer นะครับผมยกกระชับผิวนะครับผม ครับแล้ววันนี้เราเจอนะครับ ageLOC Me นะครับหน้าตาวันนี้นะครับผมแบบนี้นะครับผมที่จะเปลี่ยนแปลงการดูแลผิวอย่างสิ้นเชิงนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ ครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับเห็นว่า ageLOC Me นะครับมันสุดยอดแบบนี้นะครับผมแล้วอยากจะได้นะครับผมไม่ต้องรอช้านะครับผมติดต่อนะครับ ผู้แทนจำหน่ายนะครับ PGT ไทยทีมยุโรปเราได้ทันทีเลยนะครับผมว่าจะซื้อได้ยังไงนะครับผมหรือว่าจะทำธุรกิจได้ยังไงจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ยังไงนะครับกับธุรกิจแบบนี้นะครับผม เรายินดีต้อนรับและให้คำแนะนำแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอ ลาเพียงแค่นี้ครับผมแล้วเราเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ